อ่าครับสวัสดีครับ อ่าสำหรับอ่าพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ถามมานะครับว่า อ่า ไอแกนตัวนี้นะครับแกนปั่นแห้งของไอเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับไอไอถังปั่นแห้งมันนะครับ มันมักเป็นตามดตรงนี้ครับตามด อ่าทีนี้มันก็จะมาเบียดกับไอยางซาลาเปานี่แหละครับ อ่าทำให้ให้มันขาด แล้วก็น้ำรั่วนะครับหลังจากถ้ามันเป็นรอยแบบนี้นะครับ อ่าถ้าเราไม่อ่าแก้ไขไอ้ตัวเนี้ย เราใส่ยางใหม่ไปเท่าไหร่มันก็ขาดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอ่ามันเป็นเป็นรอยเป็นตามดแล้วมันก็จะทำให้เป็นสนิมนะครับหลังจากที่มันเป็นสนิมแล้วนะครับอ่า หลังจากที่เราหยุดใช้งานปุ๊บอ่าไว้สักคืนสองคืนอ่าไอ้แกนตัวนี้ครับกับบูทตัวนี้กับไอ้บูทเหล็กบูท ข้างในนะครับอ่ามันติดกันเลยครับหมุนไม่ได้นะครับหลังจากที่มันหมุนไม่ได้อ่าพวกเราอ่าเช่นพ่อบ้านแม่บ้านก็อาจจะคิดว่ามอเตอร์เสียคาปาเสียหรือเปล่าประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้ถ้าเรามาหมุนไอ้ตัวนี้นะครับอ่าพอมันหลุดจากไอ้ตัวนี้ไปได้ อ่ามันก็ ปั่นแห้งไปได้ตามปกติครับแต่ว่าโอกาสที่ไอ้ตัวนี้จะเสียแล้วก็น้ำรั่วลงหามอเตอร์ได้อ่ามีเยอะ <coughs> ทีนี้ก็มีคำถามว่า เราจะเปลี่ยนแกนตัวเนี้ย ดีไหมครับ อ่าเปลี่ยนได้ก็ดีนะครับอันนี้ครับ มันเปลี่ยนถ้าปกติก็เห็นเขาเปลี่ยนกันอยู่นะครับว่าเปลี่ยนเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนแกนแล้วเนี่ยมันก็ดีหลังจากที่เราเปลี่ยนแกนแล้วนะครับเราก็มาเปลี่ยนยางซาลาเปาใหม่เข้าไป มันก็จะโอเคใช้ได้อีกนานมากนะครับอ่าทีนี้ ปัญหาของมันก็คือว่า ถ้าเราเป็นมือใหม่นะครับหรือว่าอ่าพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ เราจะไปถอด อ่าบางครั้งไอ้ตัวล็อกตัวนี้นะครับ มันถอดยากมากเลยนะครับบางครั้งมันไม่ออกเลยนะครับอ่าโดยเฉพาะที่บางทีเราอาจจะไม่เคยทำเราออกยากที่สุดเลยนะตัวนี้ครับมันไม่ได้ไม่ได้ง่ายเหมือนที่เขาทำให้ดูนะครับ อ่าที่เขาทำให้ดูอ่าเขาตอกปักแป๊กปักแป๊กเขาก็ออกแล้ว อ่าถ้าเราเอามาทำเผลอๆออกไม่ได้ครับเพราะว่าบางตัวมันออกไม่ได้จริงๆนะครับเนี่ยเนี่ย แล้วทีนี้เราจะไป หาซื้ออุปกรณ์ที่มาถอดไอ้ตัวเนี้ย ดูแล้วมันก็ไม่ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่เพราะว่าอาการแบบเนี้ยนานๆมันจะมีมาทีหนึ่งนะครับไม่ใช่มีทุกวันอ่าทีนี้ถ้าเราอ่าทำมาหากินอ่านานๆ <coughs> มันจะมีมาทีหนึ่งเราไปเปลี่ยนแกนตัวนี้มันก็จะรู้สึกยากหน่อยนะครับสำหรับอ่าพวกเรามือใหม่กันเนี่ยนะครับ อ่าทีนี้ อ่าเท่าที่ผมดูแล้วว่ารู้สึกว่ามันจะสะดวกแล้วก็ง่ายด้วยนะครับประมาณนี้นะครับเราก็ไปหาซื้อปอก <laughs> อันนี้อันนี้ง่ายมากครับอันเนี้ย อันนี้ง่ายมากเราก็ใส่ปลอกแทนเอาได้เลยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยอ่ามันเป็นอ่าตามดไปแล้วนะครับยังไงมันก็ไม่ดีมันเข้าไปไม่ละเอียดแล้วนะครับแล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยครับเสียบเข้าไปเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ เนี่ย อ่าเนี่ยครับอ่าเขาก็อ่าเราก็ทากาวนะครับอันนี้ครับอันนี้มันก็ใช้ได้นานมากเหมือนกันนะครับไม่เสียง่ายๆเพราะว่า ถ้าเราเป็นมืออาชีพเพิ่งจะทำใหม่นะครับคิดว่าจะเป็นอาชีพ อ่าอ่า อาการที่ง่ายที่สุดก็คือทำอย่างนี้แหละครับ อ่าถ้าเราจะไปถอด เราจะไปถอดเราต้องลง ลงทุนไปซื้อเครื่องมือมาอีก อ่าหลังจากที่เราซื้อเครื่องมือมาแล้วอ้าว อุตส่าห์ลงทุนไปตั้งเยอะตั้งแยะ เพิ่งจะมีตัวเดียวนี่แหละมา เป็นปีแล้วก็ยังมีตัวเดียวเครื่องมือเราก็วางอยู่ตรงนั้นแหละครับ เราเพราะเราเรางานเราก็ไม่เยอะ <laughs> ครับงานเราไม่เยอะ <coughs> ไม่เหมือนคนเก่าเขามีตลอดเขาสามารถซื้ออุปกรณ์จีปาถะดัดแปลงอย่างโน้นอย่างนี้มาเป็นหมื่นๆได้แต่เราเอาเงินหมื่นไปซื้ออะไรตัวนั้นมาอุปกรณ์ตัวนั้นมาเพื่อที่จะมาถอดไอ้ตัวเนี้ย แล้วนานๆได้ ได้ได้มาอันนึงเนี่ย รู้สึกว่าเครื่องมือเราไม่ค่อยจะมีประโยชน์เสียแล้ว <laughs> ทีนี้นะครับอ้าว อ่าสิ่งที่มันง่ายสำหรับเราพวกเรามือใหม่ก็ควรจะเอาอันนี้นะครับอ่าตัวนี้ก็ทำความสะอาดครับทำความสะอาดเอาน้ำมันซินล้างก่อนนะครับนี่ครับ ส่วนมากมันจะเป็นคราบน้ำมันอ่าคราบจระบีบ้างอะไรบ้างติดตรงเนี้ยเราต้องเอาน้ำมันซินไปล้างมันก่อนทำความสะอาดแล้วก็ผงซักฟอกล้างทับอีกทีจนมั่นใจว่าไอ้ตัวนี้สะอาดนะครับหลังจากที่มันสะอาดแล้วนะครับอ่าปกติแล้วอ่า แกนเดิมของเขานะครับมันจะเป็นสิบสี่นะครับอ่าสิบสี่มิลนะครับไอ้แกนตัวเนี้ยครับมันใช้แบบนี้นะครับอ่าหลังจากที่เราได้ไปใส่ตรงนี้ลงไปนะครับเนี่ยครับอ่ากระบอกนี่นะครับอ่ากระบอกตัวนี้ลงไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นอ่าสิบหกมิลไปเลยนะครับไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยครับเนี่ย เราต้องไปซื้อยางมาใหม่อ่าให้มันรูใหญ่กว่าเก่าให้มันได้ขนาดกับแกนตัวอ่ากระบอกตัวนี้เลยนะครับสิบหกมิลนะครับเพราะมันจะได้เปลี่ยนประมาณนี้ครับรู้สึกว่ามันลงทุนน้อยเดียวครับไม่เยอะเนี่ยเห็นครับแค่นี้ <coughs> อันนี้ผมก็ไปซื้อมาตัวร้อยยี่สิบเองเนี่ยครับอ่ายางซาลาเปาก็อ่าอ่าร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาทครับอันเนี้ย ครับทีนี้เราก็ไปซื้อกาวมานะครับกาวก็อ่าส่วนผสมของมันก็บอกอยู่ตรงนี้แหละครับเพราะว่าอ่าพี่น้องทุกท่านก็ทำได้อยู่แล้วครับแค่ผสมกาวทาตรงเนี้ยทำไม่ได้ก็ไม่รู้ว่ายังไงครับ <coughs> อันนี้ที่ถามมาว่าเราจะเปลี่ยนแกนกับเปลี่ยน จะทำยังไงดีผมว่าทำอย่างนี้ดีกว่าคือสะดวกกว่าง่ายดีครับเนี่ยครับอ่าอันนี้มันก็อ่าสามวันเจ็ดวันมันคงไม่พังครับอย่างน้อยก็สองปีมันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับอันเนี้ยครับ แต่ถ้าเราจะไปลงทุนซื้ออันเนี้ยปีนี้ได้ทำอันเดียว <laughs> ปีหน้าก็ได้ทำอีกอันเดียวโอ้โหรู้สึกไม่เข้าท่าครับอ่าทางที่ดี <coughs> เรามือใหม่เอาแบบนี้ง่ายที่สุดครับหลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็เอากาวเนี่ยนะครับอ่าเข้าไปทาผสมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาไปทาตรงนี้ครับอ่าทา ทาอ่าให้มันติดแค่นี้เองครับเพราะมันไม่ไปไหนครับอันเนี้ย อ่าถึงมันหลวมลงมาปุ๊บมันก็หลุดลงมาไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะต้องติดอยู่ที่ที่ตัวทดนั่นแหละครับอ่าอย่างน้อยมันก็ไม่ทำให้ไอ้ตัวเนี้ยบาดไอ้บาดลูกยางได้เหมือนเดิมนั่นแหละครับอ่าทีนี้เราก็เอากาวทาอย่างที่เขาทำกันนะครับอ่ามันก็จะดูดีนะครับทำทาให้มันแน่นปึ๊กมันก็จะดี <coughs> อันนี้ก็มาตอบคำถามว่า จะทอจะเปลี่ยนแกนตัวเนี้ย อ่าดีไหมมันดีครับแต่ว่ามันลงทุนเยอะนะครับเพราะเรา ถ้าเราไม่ทำเราไปจ้างคนอื่นเขาก็เอาสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนู่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอันนี้เราลงทุนกาวนี้เราซื้อมาอ่านี่ผมซื้อมาร้อยเดียวครับเนี่ยร้อยเดียวครับใช้ไป ได้หลายรอบอยู่นะครับอันนี้ผสมกันแค่นิดเดียวแค่มาทาตรงนี้มันหมดไม่เยอะอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับ อันนี้อันนี้เราก็เก็บไว้ได้ใช้ต่อไปนะครับหลังจากที่เราเจอตัวใหม่มาปุ๊บเราก็ไปซื้อแบบนี้มาเอาเข้ามาสวมเนี่ยทากาวเสร็จปุ๊บอ่ามันก็โอเคแล้วนะครับอันเนี้ย แสดงว่าแบบนี้ง่ายกว่า <laughs> เห็นไหมครับเนี่ย <coughs> ง่ายกว่าเพราะว่า แค่พี่น้องมือใหม่จะเอาไอ้ตัวนี้ออก อ่าเผลอๆออกไม่ได้อีกแล้วเผลอๆอาจจะทำไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวพวกเนี้ยครับอ่าไอ้ตัวยึดพวกเนี้ยอ่าคดงอเอียงนะครับเพราะว่ามันแค่ล็อกกันไว้ถ้าทำให้ตัวนี้เอียงเดี๋ยวถังก็แก่งตุ่มต่ำตุ่มต่ำได้เหมือนเดิมนะครับทางที่ดีให้มันอยู่สภาพเดิมนะครับแค่เราทำความสะอาดเราก็เอากระบอกด้วยนะครับอ่ามาใส่แทน เห็นไหมครับมันก็โอเคแล้วนะครับใส่กาวให้มันแน่นมันก็ปกติได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้ที่พี่น้องถามมาว่า เปลี่ยนแกนดีไหมมันก็ดีอย่างที่ผมว่าแหละครับแต่มันไม่คุ้มทุนที่เราจะทำนะครับ แต่ถ้าพี่น้องมั่นใจว่าโอ้ยงานผมมีเยอะแยะ เข้ามาไม่ขาดสายเลยโอ้โหมือไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยเนี่ย ห้านิ้วโอ้โหตอนเนี้ยเหลือแค่นิ้วเดียว <laughs> ทำงานหนัก <laughs> สี่นิ้วหายไปหมดอันนี้เราลงทุนได้ครับ เป็นสองหมื่นเราก็ซื้อได้ครับไอ้ที่อุปกรณ์ที่จะมาทำไอ้ตัวนี้เอาออกนะครับสามหมื่นเราก็ซื้อได้เพราะงานเรามีนะครับแต่ผมมาดูแล้วว่า เท่าที่ผมทำมา นานๆนะครับจะได้เจอไอ้ตัวนี้เป็นตามดตาแมงเป็นขี้เกลือพวกเนี้ยอันเนี้ยพวกเนี้ยเป็นสนิมพวกเนี้ยนานๆเจอที ทีนี้ถ้าเป็นแบบนั้นผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าครับอันนี้แหละครับ ง่ายดีครับลงทุนไม่เยอะแล้วก็ง่ายด้วยไม่ต้องไปถอดไปเคาะอะไรมากมายแค่เราทำความสะอาดไอ้ตรงกับแกนเนี่ยครับทำความสะอาดเรียบร้อยอ่ารอให้มันแห้งดีๆนะครับอ่าเสร็จแล้วก็มาทำความสะอาดไอ้ตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้ก็วิธีเอาใส่เขาก็มีรอยบอกอยู่ตรงนี้แหละครับเห็นไหมครับเนี่ยอ่ามันจะมีมีมีรอยอ่ารอยเว้าให้เราอ่าตอนที่เราจะเอาเอาเสียบลงไปตรงนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเขาจะมีอ่าที่ตัดและที่อ่าเว้าให้พอดีกับเสียบเข้ายางได้นะครับแล้วก็สังเกตดูได้ครับไม่ยากนะครับเนี่ยครับอ่าเห็นไหมครับมันก็ไม่ยากนะครับเนี่ย อ่าวิธีมันก็ไม่ยากแค่มาทำความสะอาดไอ้ตัวเนี้ยซื้อกระบอกตัวนี้มา หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไปซื้ออันนี้มาสองอันนี้ไม่ถึงสามร้อยเลยครับ <laughs> เห็นไหมครับเนี่ยนะครับอ่าแล้วไปซื้อกาวตัวนี้มาร้อยบาทเองครับมาผสมทา ครับมันก็เรียบร้อยนะครับเนี่ย ถ้าเราจะไปลงทุนเยอะแยะมากมายอ่าผมก็เป็นห่วงว่า เราจะเอาเงินไปทิ้งไว้ตรงนั้นเท่านั้นเองครับแต่ถ้าพี่น้องว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเงินผมมีเยอะแยะงานก็มีเยอะแยะไม่เป็นไร สามหมื่นสี่หมื่นเดี๋ยวผมลงทุนมาเลยถอดเลยจุดจุดจุดได้เอาโอเคเลยครับอันนี้แต่ถ้าเราคิดว่า อะไรวะ ตังก็ไม่ค่อยมีงานก็ไม่ค่อยเข้า แถมยังมีมือเป็นมือใหม่อีกด้วย แค่จัดเอาหาวิธีเอาออกเนี่ยเรายังงงแล้วปวดหัวแล้ว แล้วเราจะไปลงทุนอีกโอ้โหยิ่งปวดไปใหญ่เลยครับทีนี้ปวดมากเลยปวดจนหลงหน้าลืมหลังนะครับทางที่ดีเอาอย่างผมว่านะครับเนี่ยครับเนี่ย ทำความสะอาดตรงนี้เอานี้เข้าสวมเข้าไปใส่กาวเรียบร้อย จบเกมเลยครับพี่น้องเนี่ย <laughs> เนี่ยเห็นไหมยางเก่ามันเป็นแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยง่ายมากครับนี่ในกาวก็ร้อยเดียวนะครับอ่ายางซาลาเปาก็ร้อยกว่าบาทอันนี้ก็ร้อยกว่าบาท ทั้งหมดนี่นะครับ ไม่ถึงห้าร้อยเลยเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ก็ยังใช้ไปอีกนานนะครับถ้ามันเปลี่ยนอีกอ่าเราก็ไปหาซื้อมาใหม่อีกเยอะแยะถ้ามันมีขายตลอดนะครับอันนี้กระบอกตัวนี้ครับใช้ได้นานนะครับนานมาก นะครับอย่างอย่างน้อยก็เป็นปีมันก็ไม่พังอยู่แน่นอนตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นอ่า <coughs> ผมก็เลยมาตอบคำถามว่า เปลี่ยนแกน มันยากครับยากสำหรับเราครับ มันยากอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ครับเพราะว่ามันเยอะแยะมากมายแค่เราลงทุนแค่นี้สะดวกกว่านะครับเอาเสียบเข้าไปเลยนะครับนี่เนี่ยเอากาวเข้าทาเปลี่ยนยางซาลาเปาใหม่มันก็จบนะครับอันนี้สำหรับพี่น้องมือใหม่หรือ <coughs> พ่อบ้านแม่บ้านที่ไปเจออาการเครื่องซักผ้าของตัวเองเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ รู้สึกว่าอ่ามันเป็นตามดไอ้ตัวนี้เป็นตามดอ่า เราก็ต้องหาไปซื้อตัวนี้มาทากาวอย่างที่ผมว่านะครับเสร็จแล้วก็ เปลี่ยนยางซาลาเปาตัวใหม่เข้าไปนะครับอ่ามันก็จะโอเคเลยครับไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายทำเองที่บ้านก็ได้นะครับอ่าถ้าเราจะไปเอานั้นออกนี่ออกนะครับมันเราอ่าเรายังอ่า งานเรายังมีมีไม่เยอะนะครับทางที่ดีเอาแบบนี้ไปก่อนครับเพราะว่า มันมันได้มีทุกวันนะครับอันเนี้ยนานๆนู่นนะนี่ผมเพิ่งจะมาเจอนะครับเนี่ยทำมาเป็นสี่ห้าปีผมกำลังเจอสองตัวเท่านั้นเองครับเนี่ยครับ เนี่ยบางทีถ้าเราจะลงทุนไปปุ๊บเนี่ยลูกค้าบอกว่า โอ้ยมันแพงหมดเยอะไม่เอาอะ เงี้ย <laughs> เห็นไหมครับ มันมีหลายแบบเพราะฉะนั้นทางที่ดีเอาอย่างผมว่านะครับเอาถูกกว่าอันนี้อันนี้ไปนะครับร้อยยี่ร้อยยี่สิบบาทอ่ากาวเนี่ยร้อยเดียวก็ยังไม่หมดไปซื้ออันนี้มาอีกอ่า ร้อยกว่าบาททั้งหมดนี้ครับสามห้าร้อยยังไม่ถึงเลยงานจบไปเลยครับเพราะฉะนั้นทำแบบนี้ง่ายกว่านะครับ อ้าวอันนี้ผมก็เอามาอ่านมาบอกมากล่าวกันที่ถามมาครับว่าจะทำยังไงดีทำแบบนี้เลยครับดีครับประหยัดด้วยครับมันก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าเครื่องซักผ้ากว่าอันนี้จะพังได้ครับที่อื่นมันพังก่อนแล้วครับอ่าอย่างน้อยก็ ข้างบนมันพังข้างล่างมันพังมอเตอร์มันพังครับกว่าอันนี้จะพังได้นะครับแน่นอนเลยนะครับเราไม่ต้องถึงกับลงทุนไปซื้ออุปกรณ์มาถอดแกนออกก็ได้นะครับเอาละครับพี่น้องอันนี้ก็อ่า เป็นความคิดของผมนะครับ <laughs> เป็นความคิดของผมที่ผมคิดว่า มันน่าจะสะดวกกว่าเท่านั้นเองเอามาบอกมากล่าวสำหรับพี่น้องมือใหม่เพราะว่าอาจจะอ่า อ่า หลงคิดไปว่าไปเปลี่ยนแกนดีกว่านะครับเพราะเราลงทุนเยอะครับวันหน้าถ้างานเราเยอะๆอ่างานมาไม่ขาดสายชนิดที่ว่าโหตายแล้วมือมือสิบนิ้วตอนนี้หายไปหมดเหลือสองนิ้วเหลือนิ้วเดียวประมาณนี้ครับงานเยอะไม่ได้พักได้ผ่อนอันนี้ลงทุนเลยครับเป็นแสนแล้วก็ลงทุนได้ครับถ้าตอนนี้ทำอย่างผมว่าดีที่สุดครับ <laughs> ขอบคุณมากมายนะครับ พี่น้องสำหรับการกดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ผมมานะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ